ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map หนีหัวกันนะครับหนีหัวยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับเอ้ยเราก็ต้องวิ่งก่อนนะ ไม่งั้นเราตายนะ เดี๋ยววิ่งไปก่อนนะครับ ด้านหน้าก็มีนะเนี่ย จะเป็นหัวประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องวิ่งหนีมันไปเรื่อยๆให้ผ่านนะครับ โอเคด่านแรกเราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เก็บเหรียญไปนะ ที่จริงผมก็มาเล่นแล้วล่ะครั้งหนึ่ง มันก็เลยแบบไม่ได้เหรียญนะครับ นี่มาแอบดูมันตรงนี้นะ เฮ้ยมีหัวแอบมีหัวแอบเฮ้ยสองหัวเออเอาตายได้ไงอะ ไม่โดนนี่ทำไมตาย โอเคไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ได้นะ โอเคเราก็จะวิ่งไปนะ วิ่งไปเรื่อยๆหวังว่าจะไม่มีตัวดักรอเรานะ เฮ้ยมีหนึ่งตัวโดดข้ามไป อาจจะสะดุดนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะ โอเคนี่เราก็ ขึ้นมาได้ที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ปรับให้มันมองไกลได้นิดนึง เฮ้ยเอ้ยสองตัวเกือบโดนแล้วตะเกีย เฮ้ยมีสามตัวแล้วตรงเนี้ยอุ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 ้ยมันวิ่งตามเรามาติดๆเลย อุ้ย สามตัวนะสามตัวอุ้ยตรงนี้มีอีกหนึ่งโอ้โหสี่ตัว ต้องรีบวิ่งเอ้ยนั่นไงทางขึ้นใช่ไหมใช่ทางขึ้นไหมอ๋อมันมีซอกตรงนี้ โอเค มันเป็นแค่ทางหลอกนะตะกี้ นี่โดดเราก็จะมา save ตรงนี้นะอุ้ย หัวอะไรวะเนี่ย หัวเขียว เป็นหัวเขียวนะครับ โอเคเราก็จะลงไป มันดุไหมวะ เฮ้ยมาแล้วโดด อ๋อโดดข้ามได้นะครับ ดูชีฟนี่โดดได้โดดได้ มีทางหนีที่ไล่แล้ว โอเค โดดไปเรื่อยๆนะครับ เออตรงนี้หัวใหญ่ มีหัวใหญ่ตรงนี้ อ้าวทำไมมันไม่กระดุกกระดิกอะไรเลยอ่ะ อ้าว มันบั๊กนะครับ มันติดบั๊กก็สวยดิ โอเค เราก็จะรีบวิ่งขึ้นไปนะครับ โอ้โห ด่านนี้โคตรง่ายเลย หัวติดบั๊กนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีจุด save save ไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะเฮ้ย ตรงนี้ทำไมมีบันไดง่ายยังวะ ชิวๆวิ่งไปเรื่อยๆเฮ้ย หลุม โอ้โห <laughs> มันเป็นหลุมรอกินเราเลยนะครับ ด้านล่าง โอเค เรารู้แล้ว มันจะมีหลุมตรงนั้นนะ เราก็จะโดดข้ามไปนะ เวลาเจอหลุมตรงนั้น น่าจะเป็นอันนี้แหละ นี่ใช่ โดดเลย นี่ผ่านง่ายๆนะ เพราะเรารู้แล้ว นี่เราก็จะไป เวที2โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่2แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกหน้ากากปีกอะไรต่างๆ ไว้ให้เราใส่นะครับ แต่ว่าเหรียญเรายังมีไม่ถึงนะ มีแค่10เหรียญเองอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกัน ไว้มีเหรียญเยอะๆเราค่อยมาซื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกหุ่นต่างๆด้วย อ๋อ หุ่นหัวเขียวที่เราเจอก็น่าจะเป็นไอ้ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็มีหุ่นไอ้อันนี้เป็นเหมือนกระดูกเลยอะ โอเค เราก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ เฮ้ย หัว เห็นแวบๆ ใช่ไหม ไปไหนแล้ว มันน่าจะตามเพื่อนนะครับ เราก็จะมาทางนี้กันนะ ตรงนี้ก็มีประตูนะครับ ชิปอุ้ย ตอนนี้เขาขึ้นหลังกันใช่ไหมเนี่ย อ๋อเราก็จะเดินตามเขาไปเรื่อยๆนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะมีตัวแอบตรงนี้ โอเคเราก็จะวิ่งมาทางนี้ save อ๋อนี่ไงเจ้าหัวเขียว เฮ้ยล่อมันมาทางนี้ เฮ้ยไปไม่ได้มันกลับมา <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วตะกี้ เดี๋ยวล่อมันมาทางนี้ก่อนนะครับมันเดินช้านะตรงนี้โอเคแล้วก็วิ่งรีบวิ่งไป เกือบโดนเกือบโดน ไปทางไหนต่อนะ ตะกี้เห็นทางนู้นมี รีบวิ่งมันไม่มาหาเรานะ มันยืนนิ่งๆอ่ะ โอเคตรงนี้มีจุด save นะครับแล้วก็มาเจอสองคนนี้อีกแล้ว โอ้ยตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยอุ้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 ย โอ้โห อ๋อมันจะให้เราแบบรีบเข้ารูใช่ไหมเราก็ต้องเข้าตรงนี้นะ แล้วก็มีอีกทางใช่ไหม ชิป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 อุ้ยมีสองทางเฮ้ยเกือบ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 แล้วเกือบแล้วไปอีกหนึ่งอันไปอีกหนึ่งอันชิปนี่อุ้ยง่ายจังวะนี่อุ้ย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  มาโดนตรงนี้เฉยเลยเอาใหม่เอาใหม่ชิป ตรงนี้มันจะให้เราไปไหนต่ออ๋อมีสองอันนะตรงนี้ต้องระวัง ชิป ตรงนี้ต่อชิป ผ่านง่ายๆเราก็ต้องห้ามไปเหยียบตรงนั้นนะ จะพามาดูนะหัวเขียวอุ้ย ว่าจะพามาดูว่าแบบมันอยู่ตรงนี้หัวเขียวอะ โหลงไปเหยียบเฉยเลย ไม่เป็นไรเล่นใหม่เล่นใหม่ ชิป ง่ายๆนะตรงเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนนะอุ้ย เพิ่งพูดไปนะว่าง่ายๆอ่ะ โอ้โหมาตั้งสติครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่ตายแล้วโอเคเอาใหม่นะครับ ไปต่อโอ้โหโอ้ดูชุดคนนี้ดิ โหโคตรแบบ รู้สึกอึดอัดแทนเขาเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะตรงนี้ไปต่อนี่ไงเราก็จะไม่ไปเหยียบมันนะ ตายตั้งนานนะตรงนี้โอเคเจอจุด save แล้ว เอ๊ะโอ้โหเจอหน้าใหญ่ โอเคไปทางไหนต่อ ทางนี้เหมือนจะตันนะให้เพื่อนไปอ้าวเพื่อนไปได้ไง โอ้โหมันตันขนาดนั้นคงไปไม่ได้แล้วแหละโอเคมาทางนี้กันนะครับ ไปไหนต่อเนี่ยโอ้โหเขาวงกตชิบหาย ไอชิบหายเขาวงกต โอ้โหออกทางไหนวะเนี่ย โคตรซับซ้อนเลยอ๋อนี่ไงเจอประตูแล้ว ชิบ อ๋อเจอจุด save แล้วนะครับ โอเคเราก็จะโดดตามเพื่อนไปนะ ไปทางตรงดีกว่าอุ้ย <laughs> โดดไม่ถึงนะครับ <laughs> ตกเลย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ชิป เฮ้ยหัวเอาหัวไม่ขยับนะ แล้วก็เจอจุด save อันที่สองไปต่อเอ้ยตรงนั้นเจอเหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บเหรียญกันอุ้ย โอ้โห ไวจัดเลยอะโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องไปเก็บเหรียญตรงนั้นก่อนนะครับให้เพื่อนล่อให้ละ ชิปเฮ้ยเฮ้ย มันหยุดมันหยุดเอาวิ่งวิ่งโอ้โหโดนเหมือนเดิมนะ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อมันตกไปกับเพื่อนแล้วสวยดีเพื่อนขอบใจมาก โอเคแล้วก็ผ่านง่ายๆดีตรงเนี้ยชิปชิป โอเคแล้วก็เจอบันไดนะครับโอ้โหชุด เจอคนนี้อีกแล้ว โอเคแล้วก็ผ่านด่านที่2นะไปด่านที่3กันต่อ เฮ้ยตรงนี้หัวซ้อนกันด้วยเฮ้ยวิ่งวิ่งมันมี2หัวนะตรงเนี้ยอุ้ย เกือบโดนเกือบโดน เว้ยเว้ยเว้ย แล้วก็เจอหัวเขียวนะโหหัวเขียวโคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัวเฮ้ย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 เกือบโดนแล้ว อีกนิดเดียว โอเคมา save ตรงนี้อุ้ย หัวกลายพันธุ์นะตอนนี้งอกขางอกแขนออกมาแล้ว ตอนนี้กลายเป็นหัวกลายพันธุ์แล้ว เหมือนจะวิ่งเร็วด้วยนั้นอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมวิ่งเร็วขนาดนั้นวะน่ะโอเคไม่เป็นไรไปกับเพื่อนนะให้เพื่อนเล่าให้ชึบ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 หมุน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  ชึบโหน่ากลัวกว่าหัวแบบปกติอีกอ่ะ มันไม่ตามแล้วนะครับ ไปต่อไปกันต่ออุ้ย ตะกี้ดีนะเห็นทันไม่งั้นเดินเข้าไปแล้ว โอเคแล้วก็ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว save โอ้โหเจอหัวกลายพันธุ์ บางโอ้โห3หัวชิบหาย แล้วก็มีหัวกลายพันธุ์แล้วก็มี3หัว แล้วหมุนหมุนตรงนี้แหละพามาเล่นตรงนี้ เฮ้ยเดินทวนโอเคเอาใหม่ ตรงนี้ก็มา มันออกตรงไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวคิดก่อนมันออกตรงไหน มันจะมีเป็นก้อนสีๆตรงนั้นใช่ไหมแล้วเข้าไปไงอะ ผมเดินเข้าไปมันไม่มีช่องว่างให้เราเข้านะว้ายเอ้ย เกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว นี่คือเราก็จะไม่เข้าเอ้ยรู้แล้วนี่ไงทางทำไมไม่เจอวะ ตอนแรกเราก็เดินเข้ามานี่ใช่ไหม ทำไมไม่เจอวะโอเคเราก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆอุ้ย ตรงนี้อุ้ย ไม่น่าโดดก่อนเลยชิบหาย เอาใหม่นะครับตอนนี้เรามีแค่2เหรียญเองใช่ไหม2เหรียญอะสีเทาๆอะ นี่โดดโดดโดดน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะตรงเนี้ยอุ้ย ไอ้บ้า <laughs> ตกใจหมด เจอตรงหน้าเลยตะเกีย โอเคมันมี2ตัวใช่ไหมหัวเขียวกับหัวธรรมดานะ โอเค เรารู้แล้วเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ นี่อย่าแอบแบบนี้ดีทางมันยิ่งแบบไม่เห็นอยู่ อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวเกือบแบบกันเกือบแบบ <laughs> ตายเหมือนเดิมนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โดดนี่นะหัวเขียวอยู่ไหนนี่นะ โดด โอเคอู้หัวบังหัวบัง โอเคเหมือนเราจะรอดแล้วนะครับชีพมา save ตรงนี้โอ้โหตรงนี้มีอะไรนะจานหมุนเต็มเลย โอเคหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆชิปชิปชิปแล้วก็ต้องขึ้นขึ้นโดดโดดโดดเฮ้ยโดดดิ เฮ้ยอุ้ยดีนะมันไม่เดินมาตะกี้ โอเคเอ้ยเราจะจบด่านนี้แล้ว เย้ โอเค เก็บเหรียญชิปนี่แล้วก็ได้เพิ่มอีก3เหรียญนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Roblox ในแมปนี้หัวนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย